สำหรับ BYD Seal อ๋อ <coughs> สำหรับ BYD Seal นะครับลูกค้า ตอนนี้เราจะมีทั้งหมด สาม รุ่นครับ รุ่นที่อยู่กับเราก็คือจะเป็น BYD Seal Premium ครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Seal จะมี สาม รุ่นที่บัสแจ้งไปก็คือจะมีตั้งแต่รุ่น Dynamic ครับ รุ่น Dynamic เดิมจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ได้ส่วนลดไปราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนตัว Premium จะเป็นคันนี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว BYD Seal Performance นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ส่วนลดไปอีกครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และพิเศษสุดๆไปกว่านั้นนะครับ เรามีตัวโปรโมชั่นที่บัสจะมาแนะนำเพิ่มเติม ต่อไปจะเป็นในส่วนของพี่บิว แต่ว่าอ้าวพี่บิวไม่ได้มาด้วยเหรอครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบัสแนะนำคนเดียวก็ได้ ในส่วนของโปรโมชั่นต่อไปจะเป็นสิทธิ์ Friend Get Friend นะครับ แต่ว่ามาแนะนำทีนึงจะเป็นแผ่นข้างหลังนี้เลย
君の虜になってしまえばきっと。
อุ้ย
นี่ค่ะ
อ๋องั้นรับไปเลยครับ
ค่ะขออนุญาตรับไมค์ต่อนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น special นะคะของเรานะคะ เพิ่มเติมมานะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของ BYD EURO SET แล้วนะคะ ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าของเราแนะนำเพื่อนแนะนำญาติพี่น้องนะคะ มาซื้อรถ BYD ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้รับเครดิตชาร์จนะคะจาก BYD นะคะ มูลค่า สามหมื่น บาทเลยนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จได้ที่ตู้เรเวชาร์จทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นสำหรับลูกค้า
ครับ
Loyalty ลูกค้าเก่าของเรานะคะ ที่ซื้อแล้วติดใจซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับไปเลยนะคะเครดิตชาร์จนะคะสำหรับรถคันเก่านะคะ สองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็รถคันใหม่นะคะ อีก สองหมื่น บาท คุ้มมากๆเลยค่ะน้องบาส
ครับ แอบ spoil นิดนึงครับตัวนี้สวัสดีคร
เอั
บ พี่มันตลกพี่มันตลก พี่มันตลก
สวัสดีค่ะ
มันตลกจริงๆนะตาเอ๋น่ะ
เขาก็น่ารักเลยใช่
ได้ ได้ยังพี่โจ้
ดีใจมากเลยเป็นครั้งแรกที่เราจะได้รีวิวรถด้วยกันกับน้องบาสด้วยนะคะ
ได้ครับปกติก็จะเป็นสองสาวเนาะวันนี้เป็นชายหนุ่มเลยละกันครับตรงนี้ทีเนี้ยคันนี้จะเป็น
ใช่
BYD Seal Premium นะครับสีดำถามว่าตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างฮอตเลยเนาะพี่บิวเพราะว่าจุดเด่นของเขาคืออะไร
ใช่ สามารถวิ่งได้ไกลมากๆเลยนะคะ ต่อหนึ่งชาร์จวิ่งได้สูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบกิโลเลยนะคะ
ร้อยห้าสิบกิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับก็เลยเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามหาเยอะเพราะว่าแบตวิ่งที่ไกลที่สุดเลยครับรุ่นนี้
ใช่
ทีนี้เราลองมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวรถกันเลยครับ ตัว Seal Premium ตอนนี้เราขายจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นได้ส่วนลดไปอีกราคาเหลืออยู่ที่
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
โอ้ยเป๊ะมากเหมือนท่องมาเลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าจากหน้ารถนะครับ สังเกตก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคันที่เราจัดโชว์อยู่เนาะพี่บิว
ค่ะ
คันนี้เป็นสีดำ
ใช่สวย
มองลงไปก็คือจะดูดุลงตัวเลยครับ เพราะว่าตัวเนี้ยไฟหน้าไฟหน้ารมดำจะเข้ากับชุดแต่งเลยครับตรงนี้ก็คือเขาจะดูแบบสีดำได้ความเงาแล้วก็ได้ความดุดันด้วยครับ
ใช่
ดุดัน
ไม่เกรง
ใจใคร
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าที่เขาให้มาเนาะเป็นไฟหน้าแบบ
ใช่ครับ
Full แอล อี ดี ทั้งระบบ
ใช่ครับ
ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะคะ
ใช่ครับ
ไฟออโต้นั่นเอง
ใช่ครับ
ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะคะ เวลาเดินทางไปในแบบที่เปลี่ยวๆที่มืดๆปลอดภัยแน่นอน
ใช่ เป็น แอล อี ดี สว่างด้วยเนาะ ทีเนี้ยถ้าอย่างที่พี่บิวแจ้งก็คือสามารถ dim เป็นไฟสูงให้โดยอัตโนมัติด้วยเวลาเข้าที่มืดๆ ทีนี้เวลามีรถสวนมาครับ ไฟเขาจะกลับเป็นไฟต่ำให้โดยอัตโนมัติด้วย ทำให้ลูกค้าไม่ต้องพะวงมาเปิดปิดไฟสูงเวลาขับในทางไกลอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นระบบอัจฉริยะให้ด้วยครับ
สะดวกสบายด้วยเนาะ
ใช่ แต่ว่าของ Seal มีเอกลักษณ์หนึ่งเลยครับพี่บิวก็คือตรงตรงตัวเนี้ยใต้ฝากระโปรงเราถ้าเปิดขึ้นมาจะมีจุสัมภาระได้ ห้าสิบ ลิตรครับ ตรงนี้เดี๋ยววัดขออนุญาตเปิดให้ดูสักครู่นะครับอ่า
เดี๋ยวลองเปิด
เอ๊ะก็คือดันขึ้นได้เลยครับ
เปิดง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ดันเบาๆนะคะ
ใช่ครับ
ข้างในก็จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติม
มาห้าสิบลิตร อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นกระเป๋า กระเป๋าทำยังไงลูกค้าถึงได้กระเป๋าตัวนี้ไปครับพี่บิว
ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ มาทดลองขับรถยนต์ บี วาย ดี ของเรานะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้นะคะ รับไปทันทีเลยค่ะ กระเป๋าจาก BYD มูลค่า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเลย
ใช่ครับของ BYD Seal ของเรานะครับ มีรถให้ทดลองขับด้วยเหมือนกัน แต่ถามว่าตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ก็คือมี Dolphin
ค่ะ
Atto แล้วก็ Seal มีทดลองขับให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าแอบดูทำไมรถไฟฟ้าของเราทำไมถึงไม่มีตัวอะไรให้ service เลยเกี่ยวกับเครื่องยนต์เงี้ยครับ ลูกค้ารับรถไปก็คือลูกค้าดูแลอย่างเดียวคือตัวน้ำยาฉีดกระจกนี่แหละ ดูแลแค่นั้นดูแลไม่เยอะ อีกอย่างหนึ่งเวลา service ของเราอะครับก็คือ service ทุกๆ สองหมื่น กิโล
ใช่ค่ะ
หรือ หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับพูดง่ายถ้าสมมติปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โลใช่ไหมครับพี่บิวเจอกันปีละครั้งแค่นั้นเอง
ปีละครั้งใช่ลืมหน้ากันไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็พิเศษสุดๆตอนนี้แพ็กเกจเช็คระยะของเราเป็นยังไงครับพี่บิว
แพ็กเกจเร ในส่วนของตัวแพ็กเกจเรเวเทคแคร์
<laughs> เลเวแคร์ครับผม
ในส่วนของแพ็กเกจเลเวลแคร์ของเรานะคะ
เลเวแคร์
ก็จะให้คุณลูกค้าสามารถเข้าสู่บริการเช็คระยะฟรีนะคะ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล
ใช่ครับ
ก่อนนะคะ เท่ากับว่าตลอดระยะเวลา แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย
ใช่ครับ ใช่เขาถือว่ารับประกันตัวตัวรถเนี่ยตัวเลขแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลตัวนี้ครับมันจะ cover ไปถึงการรับประกันตัวแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่รวมไปถึงตัวรถด้วยรับประกันทั้งหมดแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับ ถือว่าดีเหมือนกันเลย
ใช่ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับการดูแลหลังการขายของเรา
ใช่ ครับ ใช่ครับทีนี้ไปลองไปพาชมลูกค้าพาชมด้านข้างรถไหมครับเป็นฝั่งไหนเลยครับพี่บิว
เป็นฝั่งด้านนี้ก่อนละกันเพราะว่า
ฝั่งนี้ได้ครับพี่บิว
เรามีอีกหนึ่ง ฟังก์ชันนะคะที่ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด่นของเราเลยนะคะ ก็คือ เอ็น เอฟซี
เอ็น เอฟ ซี Card
ใช่ค่ะ
ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากวันสบายๆเนาะวันชิลๆไม่อยากพกกุญแจนะคะ อยากพกแค่การ์ดนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ เอ็น เอฟ ซี card นะคะ ในการแต้มที่หินกระจกแล้วก็สตาร์ทรถได้เลย
ใช่ครับก็คือจริงๆวันที่ส่งมอบรถเนาะเราจะมีกุญแจให้ทั้งหมดสามดอกแต่อีกดอกนึงเนี่ยมันจะเป็นดอกในรูปแบบเป็นการ์ดครับลูกค้าก็เพียงแค่พกในกระเป๋าตังค์แล้วมาสัมผัสตรงนี้ปลดล็อกแล้วเข้าไปสตาร์ทรถได้เลยครับ
สะดวกสบายมากๆ
ใช่ครับ
เผื่อแบบบางครั้งทำกิจกรรมทางน้ำอย่างเงี้ยไปทำ activity ต่างๆ
อื
หรือว่าแบบคุณผู้หญิงเนาะอยากสะพายกระเป๋า
มครับ ไม่สะดวกพกใช่ครับ
เล็กๆ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะคะ ก็สามารถใช้เป็นการ์ดแทนได้นะคะ ไม่รุงรังด้วย
ครับผมทีนี้ตรงกระจกนะครับจะสังเกตก็คือจะมีไฟเลี้ยวหมุนด้านข้างให้ด้วยครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้มันจะมีในฟังก์ชันระบบ Blind Spot Assist เวลามีรถมาจากทางด้านข้างของเรา มันจะมีไฟเตือนด้านข้างครับพี่บิวเป็นการเตือนกับสายตาไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาครับตรงนี้ถ้ารถเราวิ่งมาก็คือมันจะมีไฟเตือนด้านข้างด้วยถ้ามีรถวิ่งทีนี้รวมไปถึงในส่วนของตัวการเปิดประตูออกจากตัวรถด้วยถ้าสมมติลูกค้าเปิดประตูออกมาแล้วมีรถแล่นมานะครับรถมันจะดังดังไงครับพี่บิวปุ้งปุ้งปุ้ง
ตุ้งตุ้งตุ้ง
อ่า <laughs> มันจะดังมันจะมีเสียงเตือนแล้วก็จะมี เสียงคนบอกด้วย
เสียงคนพูดด้วย
บอกว่า
โปรดระวังรถจากด้านหลัง
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โปรดระวังรถจากด้านหลัง
อ่าจะมีเสียงอย่างนี้เตือน
ใช่
ผู้โดยสารด้วยครับตรงนี้ มาในส่วนของภายในนะครับ
ภายในกันค่ะ
ในส่วนของภายในตัวนี้ตัวเบาะนะครับตัวเบาะของเราจะได้เป็นเบาะวัสดุหนังแท้ครับแล้วก็ปกติเนี่ยตัวเบาะของเราจะมีระบบ Comfort Seat อ่าถ้าสมมติกรณีที่เราดับเครื่องยนต์เนาะพี่บิวเราเปิดประตูออกมาครับตัวเบาะมันจะสไลด์ไปด้านหลังสุดเลยเพื่อให้ลูกค้าขึ้นลงได้สะดวก
ค่ะ
พอบัสปิดประตูปั๊บเนี่ยครับเบาะมันจะกลับไปในตำแหน่งที่เราเซตไว้เพราะว่ารถคันนี้มี Memory Seat ทั้งหมดสองตำแหน่งครับตรงนี้สังเกตนะครับตัวเบาะตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดแปดทิศทางเลยครับตรงนี้แล้วยังมีพิเศษสุดๆครับตรงนี้ก็คือจะเป็นปุ่มด้านหลัง Lumbar Support นะครับก็คือสามารถปรับด้านหลังได้เลยครับตรงนี้ ก็คือลูกค้าเวลาเดินทางไกลไงครับ สามารถปรับแบบว่าให้ให้เบาะมันมีตำแหน่งด้านหลังได้ได้ถูกตำแหน่งใช่ครับให้มันกระชับจะได้เวลาขับเนี่ยจะได้ไม่เมื่อยด้วย
ให้มันกระชับ ใช่
ทีนี้ในตัวเบาะแค่ตัวเบาะนะครับมันยังไม่หมดแค่นี้
ใช่ ยังไม่หมด
ใช่ครับ
เบาะเนี่ยยังสามารถเป่าลมร้อนได้นะคะอย่างแบบดีมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงบางทีเป็นเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยเป่าลมร้อนเนี่ยช่วยแบบอุ่นขึ้นได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับตรงนี้ อืม
หรือว่าเวลาที่มาขึ้นรถร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะให้ มันเย็นขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เราสามารถเป่าลมเย็นได้ มีระดับให้เลือกถึงสองระดับเลย
โอ้ใช่ไหมครับฟังก์ชันนี้ถือว่าเหมาะกับบ้านเรามากๆเลยนะครับพี่วิวเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอากาศร้อนเนาะเวลาที่เราขึ้นมาตัวรถเนี่ยบางทีลูกค้าขึ้นมานั่งอุ้ยร้อนอย่างเงี้ยไม่อยากจับพวงมาลัยอยากจับเบาะตัวเบาะมีแอร์ให้ด้วยครับเวลาวิ่งไปเนี่ยเย็นสบายแน่นอนครับ ส่วนหน้าจอสัมผัสของเรานะครับจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับอ่าตัวนี้จะเป็นแบบ full screen เลยก็คือเป็นจอขนาดใหญ่ครับ อ่า แล้วก็จะมีหน้าจอแสดง แสดงผลตรงนี้นะครับแต่ว่าพิเศษสุดๆถ้าเป็น Seal BYD Seal นะครับตัว Premium แล้วก็ตัว Performance จะมีตัว Heads Up Display ไม่แน่ใจว่าช่างภาพจะสามารถเห็นไหมครับก็คือตรงนี้มันจะมีตัวสะท้อนกระจกขึ้นให้ พยานนะครับ อ่าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับลูกค้าอาจจะเห็นเรืองๆบ้างครับแต่กล้องอาจจะจับได้อยู่
ภายในด้านหน้าเนี่ยยังให้ Wireless Charger มาถึงสองตำแหน่ง
Wireless Charger ทั้งหมดสองตำแหน่งครับไม่ต้องแย่งกันว่าเอ๊ะคนนึงจะเสียบสายคนนึงจะคนนึงจะขอแบบชาร์จแบบไร้สายเราให้ชาร์จแบบไร้สายทั้งหมดสองตำแหน่งเลยครับตรงนี้แล้วแล้วมีจุดหนึ่งนะครับพี่บิวที่ทำให้รู้สึกว่า BYD Seal คันนี้รู้สึกว่าข้างในเนี่ยแม้ข้างนอกจะดูแบบรถสปอร์ตใช่ไหมครับอาจจะดูเหมือนดูอึดอัดหรือเปล่าแต่ถ้าได้นั่งข้างในจริงครับพี่บิว ตรงนี้ครับลองขึ้นนั่งดูได้เลยรถจะรู้สึก กว้างขวางครับตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวแพลตฟอร์มของเราจะเป็น e platform สามจุดศูนย์ นะครับก็คือจะสามารถตัวตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีฐานล้อที่ยาวแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายครับตรงนี้แล้วก็จะสังเกตก็คือจะไม่มีตัว ตัว legroom ครับจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะอุโมงค์เพลาขับใช่ไหมครับตรงนี้ว่าแพลตฟอร์มของเราข้างล่างมันจะเป็นแบบว่าตำแหน่งวางแบตเตอรี่ครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะสังเกตว่าจะมีเป็นหลังคา glass roof ให้เลยครับซึ่งตัวเนี้ยลูกค้าลองสังเกตดูนะครับรถของเราไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะมีสารกันความร้อนให้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ด้านหลังกันไหม อ๋อยังไม่ถึงด้านหลังดูตรงนี้ก่อน
นะครับ มันจะไม่ถึงตรงนี้ครับมันจะถึงตรงนี้อันนี้คืออะไรทำไมมันโผล่ๆเป็นติ่งๆออกมาอย่างเงี้ยครับพี่บิว
ตัวนี้นะคะจะเป็นประตู
แบบ Seamless Door ครับ ที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือตัวประตูเขาเขาจะโผล่ออกมาครับทั้งจริงๆการทำงานของเขานะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าเวลารถเราวิ่งไปเงี้ยครับตัว Seamless Door เนี้ยมันจะแนบสนิทไปกับตัวรถเลยครับพี่บิวตอนนี้มันจะทำให้ได้เรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยเวลารถวิ่งไปจะได้ไม่ต้านอากาศ ครับผม
เดี๋ยวบ้านลองปิดฝั่งนู้นให้
อ่าลองปิดฝั่งนี้
พี่เขาดู
เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับปกติจะปิดให้ทั้งสี่บานแต่บังเอิญว่ารถของเราเนี่ยสตาร์ทอยู่
ก็เวลาเปิด
ครับ เป็นแบบนี้เลยครับ
นี่เลยเก๋ไก๋มาก
เก๋ไก่สไลเดอร์มากครับตรงนี้ ตอนนี้เป็นไงครับพี่บิว อันนี้ช่องอะไรเอ่ยครับพี่บิว
เป็นช่องสำหรับ เติมน้ำมันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่รถเราเป็นรถไฟฟ้า
ลุ้นครับ
เอาปลดล็อกให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ยังไม่ปลดล็อกแต่สักครู่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสำหรับช่องชาร์จไฟฟ้าครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยสามารถชาร์จไฟฟ้าอย่างที่แจ้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าวิ่งไกลได้ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ
ค่ะ
ซึ่งแบตเตอรี่ของเราครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวครับตรงนี้ ทีเนี้ย ตัวนี้จะเป็น เอ ซี ชาร์จครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ดี ซี ชาร์จ ก็คือจะเป็นหัว combo กันเนาะ ก็คือเสียบชาร์จได้เลย รองรับไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ ถ้าตีเป็นการชาร์จเนี่ยก็ประมาณจากแบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับพี่บิว
ค่ะ
ชาร์จเข้าไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับตรงนี้
ใช่ สะดวกมากไม่นานนะคะ
สะดวกมากครับ รอไม่นาน
ใช่นอกจากจะเป็นที่สำหรับเสียบชาร์จแล้วนะคะ ตัวนี้ยังเป็นตัวสำหรับเสียบ วี ทู แอล ด้วยนะคะเปลี่ยนจากการเอาไฟเข้าที่ตัวรถเป็นการดึงไฟออกนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถเราเนี่ยจะแถม วี ทู แอล ไปทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถดึงไฟจากตัวรถออกไปใช้แคมปิ้งใช้ต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะคะ ไฟก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์ ก็ถือว่าเยอะนะเพียงพอ
ครับ ไหนๆพูดถึงอุปกรณ์การชาร์จแล้วเนาะ เรา spoil แล้วกันว่าอุปกรณ์การชาร์จของเราเนี่ย เราจะได้ไปทั้งหมด สาม ตัวนะครับตัวหนึ่งที่บิวพูดไปก็คือเป็น
ค่ะ
วี ทู แอล ซึ่งตัวนี้ย่อจาก Vehicle to Load ครับ ตัวนี้เราจะเสียบหัวเข้ากับตรงนี้ก่อน แล้วตัวปลายทางเขาจะเป็นปลั๊กสามตา ตัวนี้ลูกค้าสามารถเอาไปใช้แคมปิ้งเสียบเตาหมูกระทะไฟฟ้าได้อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ว่าจะเจอกรณีที่ลูกค้าบางทีไฟไฟดับ ไฟบ้านไฟที่บ้านดับ
อ่ะ
ยังยังต่อเนี่ยมาเชื่อมโน้ตบุ๊กทำงานได้อีกครับตรงนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่สองก็คือจะเป็น เอ ซี ชาร์จครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จพกพาไปที่ท้ายรถครับ ตัวนี้บัสแถมให้ ก็คือสามารถเสียบเข้ากับตัวปลั๊กไฟบ้านได้เลย แล้วมาเสียบชาร์จเข้ากับตัวรถได้เลยครับ ส่วนอุปกรณ์ที่สามพิเศษสุดๆ ก็คือ Home Charger ครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือหลังจากลูกค้ารับรถไปครับ จะมี Home Charger ให้ด้วยของซิลจะได้เป็นยี่ห้อ เอ บี บี ครับตรงนี้
ค่ะพร้อมติดตั้งด้วย
แค่อุปกรณ์ ใช่ครับเพราะในการติดตั้งให้ฟรีครับ แค่สามอุปกรณ์ชาร์จนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับพี่บิว
ใช่ค่ะ
อ่าเรียบร้อยครับ ชาร์จเสร็จแล้วก็ ปิดเก็บอย่างนี้ได้เลยครับ ด้านหลังสังเกตก็คือเขาจะดูสปอร์ตตรงไหนก็คือหนึ่งก็คือโดดเด่นด้วยไฟท้ายครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะออกแบบเหมือนคล้ายๆเป็นหยดน้ำเรียงกันเนี่ยครับพี่บิวทำให้รถมันดูสปอร์ตแล้วก็ดู luxury ด้วยครับพี่บิว
เออใช่ค่ะไฟท้ายนะคะแบบลากยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลยนะคะทำให้มองได้ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้มีโลโก้ BYD แปะตรงนี้ด้วย ย่อมาจากอะไรครับพี่บิว BYD
Build Your Dream
นอทีนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมี diffuser ครับ ตอนนี้นอกจากจะทำให้ดูแบบรถท้ายรถเนี่ย เวลารถขับตามมาเนาะ ดูสปอร์ตลงตัว
ค่ะ
ตัวนี้ครับ เวลารถวิ่งด้วยความเร็วตัวนี้มันจะมีการหลักอากาศพลศาสตร์เนาะ มันจะมีการจัดระเบียบอากาศทำให้รถวิ่งวิ่งได้แบบ แรงยิ่งขึ้นไม่มีตัวไหนไปต้านใช่ครับ
อ่าค่ะโฉบเฉี่ยวขึ้น
ใช่ครับทำให้รถโฉบเฉี่ยว มองไปตรง diffuser มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยตัวตัวเนี้ยอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ ส่วนตัวนี้เป็นกล้องเป็นกล้องมองหลัง แต่กล้องตัวนี้มันจะอยู่ในฟังก์ชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคาเมล่าด้วย ก็คือจะมีกล้องทั้งหมด สี่ ตัวครับพี่บิว กล้องด้านหลัง กล้องที่กระจกมองข้างทั้งคู่ครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้า
อ่า
ด้วยครับตรงนี้
ก็มองได้ สามร้อยหกสิบ
ใช่ครับ
องศาเลย
มีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์ครับตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรครับพี่บิว
เอ้าเดี๋ยว โหอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
gift set นะคะ อันนี้คือ gift set
BYD Euro Set ครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถไปช่วงนี้ ลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างครับพี่บิว
ในส่วนของ gift set นี้นะคะ ก็จะมี
กระเป๋า
กระเป๋าเพิ่งเห็นครั้งแรกก็จะมีปลาเก๋านะคะ
ใช่ อ่า
อ่านี่
อ่าสะพายครับพี่บิว อ่า
สวยอ่ะ ก็จะมีเป็น
แล้วก็เป็น gift set หลาย ๆ อย่างนะครับ มีแก้วเก็บอุณหภูมิพร้อมแสดง พร้อมแสดง พร้อมแสดงอุณหภูมิครับตรงนี้ อ่า มีตรงนี้ด้วยครับ ลูกค้าซื้อรถช่วงนี้ก็คือได้รับ gift set Euro Set ไปด้วย เพราะช่วงนี้เนาะใกล้เข้าแล้วครับ
ค่ะ
ฟุตบอลยูโรครับช่วงนี้ อ่า มูลค่ารวมทั้งหมด
แปดพันเก้าร้อยบาท
แปดพันเก้าร้อย ขาดอีก เก้าสิบ บาทครับพี่แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ gift set ตอนนี้
บาทพูดแต่ว่าแปดพัน
แปดพัน ครับ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับ gift set นี้
ใช่ครับ อันนี้ขอเอากระเป๋าไว้ที่เดิมเลยนะครับตรงนี้
อ๋อ ลูกค้าอยากได้ทำไงนะคะ เพียงแค่จองรถนะคะก็จะได้ gift set เก๋ๆนี้ไปเลยนะคะ
จองรถยนต์ได้ไปเลยครับ สำหรับ BYD Seal อ๋อ <coughs> สำหรับ BYD Seal นะครับลูกค้า ตอนนี้เราจะมีทั้งหมด สาม รุ่นครับ รุ่นที่อยู่กับเราก็คือจะเป็น BYD Seal Premium ครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Seal จะมี สาม รุ่นที่บัสแจ้งไปก็คือจะมีตั้งแต่รุ่น Dynamic ครับ รุ่น Dynamic เดิมจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ได้ส่วนลดไปราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนตัว Premium จะเป็นคันนี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว BYD Seal Performance นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ส่วนลดไปอีกครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และพิเศษสุดๆไปกว่านั้นนะครับ เรามีตัวโปรโมชั่นที่บัสจะมาแนะนำเพิ่มเติม ต่อไปจะเป็นในส่วนของพี่บิว แต่ว่าอ้าวพี่บิวไม่ได้มาด้วยเหรอครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบัสแนะนำคนเดียวก็ได้ ในส่วนของโปรโมชั่นต่อไปจะเป็นสิทธิ์ Friend Get Friend นะครับ เดี๋ยวบัสมาแนะนำทีนึงจะเป็นแผ่นข้างหลังนี้เลย
君の虜になってしまえばきっと。
อุ้ย
นี่ค่ะ
อ๋อเอางั้นรับไปเลยครับ
ค่ะขออนุญาตรับไมค์ต่อนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น special นะคะของเรานะคะ เพิ่มเติมมานะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของ BYD Euro Set แล้วนะคะ ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าของเราแนะนำเพื่อนแนะนำญาติพี่น้องนะคะ มาซื้อรถ BYD ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้รับเครดิตชาร์จนะคะจาก BYD นะคะ มูลค่า สามหมื่น บาทเลยนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จได้ที่ตู้เรเวชาร์จทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นสำหรับลูกค้า
ครับ
Loyalty ลูกค้าเก่าของเรานะคะ ที่ซื้อแล้ว
ซื้อ
ติดใจซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับไปเลยนะคะเครดิตชาร์จนะคะสำหรับรถคันเก่านะคะ สองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็รถคันใหม่นะคะ อีก สองหมื่น บาท คุ้มมากๆเลยค่ะน้องบาส
ครับ แอบ spoil นิดนึงครับตัวนี้ตัวเลเวชาร์จนะครับก็คือเป็นตู้ชาร์จสถานีตามหน้า BYD นี่แหละครับ ตอนนี้ สิทธิ์ชาร์จตอนนี้พิเศษเฉพาะลูกค้า BYD ถึงแม้ลูกค้าจะซื้อไปแล้วนะครับ กลับมาชาร์จตัวนี้ได้หน่วยไฟพิเศษก็คือหน่วยละสี่บาทเท่านั้นเอง
ใช่
เท่าเท่ากับไฟบ้านเลยนะพี่บิว
ใช่ถูกมากถูกกว่าไฟบ้านใช่ค่ะ
ถูกกว่าไฟบ้านโอ้สามารถเข้ามาชาร์จ fast charge ได้เลยนะครับ ตรงนี้
ใช่ค่ะสำหรับแบบ
แต่วันนี้อ่ะ
ลูกค้าที่
<laughs> ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังสำหรับลูกค้านะคะที่ เห็นแคมเปญโปรโมชั่นแล้วนะคะ สนใจนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นของเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีนะคะ
ใช่ครับ
ชอบรุ่นไหนนะคะ ชอบสีไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อกริ๊งกลางหาพวกเราได้เลย
ได้เลยครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยเนาะครับ
ค่ะ
ก็คือเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ Seal พร้อมทดลองขับนะครับ Dolphin Atto เราก็มีพร้อมให้ทดลองขับด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ โชว์รูมเราเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลย
ใช่ครับ
ค่ะโชว์รูมตั้งอยู่ถนนมิตรภาพนะคะ ก่อนถึงเซ็นทรัลนะคะ เห็นโลโก้ BYD สีดำใหญ่ๆนะคะ ก็คือแวะเข้ามาได้เลย ค่ะ
พวกเราพร้อมต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับ สามารถขึ้นมาได้เลยครับตรงนี้
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ค่ะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ เชิญได้เลยครับเดี๋ยวพาไปต่อนะครับ
ค่ะ
กลับไปครับวันนี้